สวัสดีครับ ผมอั๋นจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็ต้องขอสวัสดี พี่ๆทุกท่านในเดือนมิถุนายน สำหรับก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ ใครที่มีแผนหรือมีความตั้งใจวางเอาไว้ว่าอยากจะออกรถใช้งานสักคันหนึ่ง และเป็นตัวรุ่นที่ท่านชายหลายๆคนส่วนใหญ่อยากจะได้กัน นั่นคือเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย อันนี้ทรงซิ่งมีให้เลยในเดือนนี้พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ออกรถนะฮะ ดูคลิปนี้จอง สามร้อย รับเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน ครับ น้ำมันเต็มถังขับฟรีอีก สาม เดือน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เพราะนั้นรีบหน่อยนะฮะ รถมีแค่คันเดียวเท่านั้น ในคลิปนี้ครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ TOYOTA Hilux REVO สองจุดสี่ Entry รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวแท้ สี่ ประตูตัวเตี้ย อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ คราวนี้เนี่ยเรามองถึงในส่วนของปัจจุบัน นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเป็นตัวสี่ประตูทั้งในตามท้องถนนหรือว่าอาจจะเป็นในคลิป YouTube ของทางร้านเราเองก็ตามแต่นะฮะ มันเป็นตัวรถอีกรุ่นที่น่าใช้สำหรับในหลายๆครอบครัว สมมุติเราอยากจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นตัวรถเก๋งกลายมาเป็นตัวรถกระบะ หรือจากมอเตอร์ไซค์กลายมาเป็นตัวรถยนต์แบบนี้ มันสามารถดูได้หลายมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวรถกระบะเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องตัวการใช้งานตรงนี้แน่นอน เป็นรถใช้งานเราสามารถพูดได้แบบเต็มปากเลย สอง ถ้าเกิดมันอาจจะมีการบรรทงบรรทุกบ้างเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีการซื้อคงซื้อของอะไรพวกนี้บ้าง มันค่อนข้างที่จะครบออกต่างจังหวัดก็ดี ไปเขากาญจนบุรีไปเที่ยวต่างจังหวัดนู่นนั่นนี่ ค่อนข้างที่จะสบายนะฮะ ตัวนี้นะครับสีดำเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำและก็ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมาย ซื้อรถกับที่ร้านเราสามารถมั่นใจในเรื่องของตัวคุณภาพที่เราเอามานำเสนอในแต่ละคันได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าใหม่นะครับ หน้าหมูป่า เป็นตัวโฉม Entry นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นในรหัส สองจุดสี่ ลิตร สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี สำหรับตัวนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร มันจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวระบบหัวฉีดใหม่เป็น Direct Injection แบบ ไอ อาร์ ซึ่งมันคือเทคโนโลยีล่าสุดสำหรับ Toyota ที่ใส่มากับตัวหน้า Minor Change นะครับ เราลองดูรายละเอียดในเรื่องของตัวสีเนี่ยสีดำหลายคนบอกว่าเก่านะแต่จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราดูแลรักษาตามระยะหรือว่าสำหรับอย่างบางท่านซื้อรถสีดำและไม่ค่อยมีเวลาเยอะเท่าไหร่มันไม่ได้เก่าอะไรถึงขนาดนั้นนะฮะสีดำเนี่ยเป็นอีกสีที่แต่งยังไงก็สวยใส่กับอะไรก็เข้าเพิ่มเติมอย่างอื่นนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีตัวโลโก้ตรงนี้ค้ำคออยู่เพราะนั้นในเรื่องตัวการดูแลรักษา service หรือว่าการ maintenance ตัวรถในตามระยะที่เราได้มีการใช้งานคือมันง่ายนะครับตรงนี้เราก็รับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หมื่น กิโลและก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีถ้าเกิดตัวแผ่นเพจเนี่ยมันจะระบุไว้เป็น เอส อี พี นั่นคือประมาณเดือนพฤศจิกายนนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นปลายปีแต่ด้านหลังมันจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เพราะนั้นคันเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจะดูว่าเป็น ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ได้ไหมดูได้นะครับเบรก เอ บี เอ เอ บี เอส สายพงสายพานแบตเตอรี่นี่เป็นตัวลูกใหม่นะฮะกรองอากาศอันก็มีการรื้อดูทำความสะอาดหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเก็บความสวยงามนะครับอันนี้ก็คือเรามีการทำให้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าขายตามสภาพอย่างแบบนั้นคือสำหรับตัวรถยนต์มือสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งเป็นสี่ประตูหรือว่าแคปตัวเตี้ยเนี่ย การซื้อรถแน่นอนฮะหนึ่งนั่นคือความต้องการ สองนั่นคือความจำเป็นในการใช้งานสามต้องซื้อด้วยความไว้วางใจ พวกนี้คือมันต้องมีสำหรับในเรื่องตัวงานบริการเพราะนั้นพี่ๆครับเราเรียนให้ทราบกราบเรียนให้ทราบจากในหัวใจจริงว่าถ้าเกิดซื้อแล้วมันก็ต้องมีการรับประกันหลังการขายตามไปในตัวมันด้วยสมมุติอยากให้วารันตีศูนย์อยู่เหมือนเดิมหรือลงในตารางเหมือนเดิมทำได้ไหมสามารถทำได้นะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้มันยังอยู่ในวารันตีศูนย์อยู่นะฮะคราวนี้เนี่ยตัวด้านข้าง อันนี้คือจุดที่เราต้องดูสำหรับตัวรถสีดำหรือว่าจะเป็นตัวสีอื่นก็แล้วแต่พอเวลาในช่วงกลางวันเนี่ยแสงอาทิตย์มันจะส่องสาดลงมาเห็นกับตัวรถแบบนี้มันก็จะเห็นกับตัวด้านข้างอย่างชัดเจนดำเนี่ยง่ายมากถ้าเกิดดำซีดแสดงว่ามีปัญหาอะไรถ้าเกิดดำสว่างเกินไปนั่นคือเป็นแบบไหนหรือจะเป็นในดำโทนแบบ super white อะไรประมาณนี้คือมันไม่มีอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะดำมันก็คือดำดำเป็น no black ดำเงาดำอ่า midnight อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่แต่พอเราเห็นตัวด้านหน้ามันดำแบบนี้ปุ๊บด้านข้างมันก็ต้องดำแบบนั้นทั้งหมดเราสามารถสังเกตได้ในเรื่องของตัวความด่างของสีดูได้เลยเต็มที่แล้วก็ล้อเนี่ยอันแถมล้อแม็กให้สี่วงนะและยางใหม่สี่เส้นตัวนี้เป็นเวลมีออฟใส่กับตัวสี่ประตูตัวเตี้ยสวยมากรถมีทรงมีการตัดสปริงด้านหน้านิดนึงพร้อมตัวยางปี สองพันยี่สิบสาม เพราะนั้นเนี่ยยางสี่เส้นเนี่ยมันจะเป็นตัวปียี่สิบสามทั้งหมดข้างหน้าจะเป็น สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ยางไทยมีมอกแม็กงานเทพไม่มีแตกไม่มีดุ้งแตกดุ้งเอามาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ หรือในอีกหนึ่งตัวอย่างด้วยกันสมมุตินะว่าซื้อคันนี้ไป อันซื้อคันนี้ไปแล้วเรียบร้อยแต่อันไม่อยากได้แม็กลายนี้ ก่อนที่จะรับรถเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมหรือว่าตอนที่จัดไฟแนนซ์เปลี่ยนให้ได้ไหมเปลี่ยนได้ เอส เอส อาร์ ก็สวยนะฮะ ซี อี ยี่สิบแปด สีเทา grey ก็สวยลองมาเลือกดูนะครับมันอย่าไปจำกัดความค่าอย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นหรือว่าตีว่าเป็นตัวของตายจบเลยสำหรับอย่าง Revo เนี่ยตัวรุ่นย่อยที่เป็นตัวเริ่มต้นซื้อได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปเพราะว่าอะไรสำหรับตัวมัลติมีเดียเนี่ยมันเป็นจอ touch screen ขนาดแปดนิ้วมาให้ตั้งแต่ตัวแรกอยู่แล้วเพราะนั้นมันจะมีการเชื่อมต่อบลูทูธมี Android Auto มี Apple CarPlay แต่สำหรับ Apple CarPlay เนี่ยคือมันยังไม่ใช่เป็นตัว Apple CarPlay แบบไร้สายนะมันต้องเสียบสายด้วยในเรื่องตัวการใช้งานแล้วก็จะมีการติดตั้งในเรื่องตัวแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับไมล์หลักหมื่นนะฮะเบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บด้ายขาวกระจกไฟฟ้าหมดแล้ว มันมีการจัดทรงและสวยด้วยกล้องมองหลังมีนะ สับตัวนี้กล้องมองหลังมีนะฮะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าบันทึกจะอยู่ตรงมันจะเป็นแบบครอบกระจกมองหลังอีกทีหนึ่งอันนี้ก็มีการติดตั้งมานะครับดูตัวตอนที่สองกันบ้าง เบาะเนี่ยพับได้นะฮะมันจะเป็นการพับในลักษณะแบบนี้ อ่านี่ เป็นพับแขวนแบบนี้ด้านใต้ก็จะมีเป็นเครื่องมือไว้ถอดยางพอเวลายางแตกนะครับตะคงตะขอเกี่ยวของอะไรพวกนี้มีมาให้ครบมันเป็นในส่วนของตัว standard อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติเราใช้งานปกติทั่วไปไม่ได้เน้นในเรื่องตัวการขนของอะไรเยอะ มันก็ต้องเป็นสี่ประตูถูกต้องใช่ไหมฮะคือสำหรับส่วนใหญ่เนี่ยเราลองดูในวัยรุ่นปัจจุบันตอนนี้หรือว่าคนที่ กำลังหารถออกรถคันแรกเนี่ยสี่ประตูเป็นทางเลือกอีกอย่างนึงที่ดีหลายคนอยากได้รถแต่งหลายคนชอบแต่งรถหลายคนอยากได้รถมีทรงมันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเรามองในอีกแบบหนึ่งใช้งานนะฮะเป็นจำพวกแบบบรรทุกของอะไรพวกนี้อันนี้ก็สามารถทำได้แต่มันจะไปตีค่าเหมือนกับตัวแคปไม่ได้นะครับล้อหลังนี่โอ้โหนี่ออฟอย่างลึกนะฮะประมาณห้านิ้วอ่ะหนึ่งฝ่ามือพอดีเลย ออฟโคตรลึกเลยนะฮะ เอส เอ็ม อาร์ เอส นะฮะมันก็จะมีหลายงานแตกต่างกันไปยางหลังจะเป็นตัวยางหนานะฮะใส่กล่องโหลดไว้นะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันหน่อยไหม ท้ายเป็นยังไงบ้าง ท้ายนี่เช่นเดียวกัน เราอย่าหาเหตุผลว่า ต้องมีการถอดไม่มีนะ สี่ประตูตัวเตี้ยแบบนี้ถ้าเกิดมีการถอดปุ๊บแสดงว่ารถมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวกระบะถูกต้องใช่ไหมฮะแต่สำหรับอย่างบางท่านเขาอาจจะคิดแบบนี้ได้ว่าเฮ้ยกระบะเนี่ยมันเป็นแค่ตัวยึดกับคัสซีตัวรถซึ่งก็สามารถดูแบบนี้ได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาไม่ได้ผิดอะไรทั้งสิ้นเหตุผลหลายๆอย่างในเรื่องตัวการดูรถสีบางสีหนาโน่นนั่นนี่นะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไฟเบรกตรงที่สามนะฮะ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟเบรก ถ้าเกิดเป็นไฟตัวท็อปมันก็จะเป็นเลขสามหรือว่าตัว E ถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นตัวธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นหลอดไส้แบบอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้หมด เราเอาเนี่ยไป turn เป็นตัวไฟตัวท็อปก็ได้ ไฟหน้าเราไป turn เป็นตัวไฟตัวท็อปก็ได้ มือเปิดฝาท้ายจะเปลี่ยนเป็นตัวโครมงโครเมียมก็ได้ พวกนี้มันคือปัจจัยที่เราสามารถมองไว้ในอนาคต อาจจะค่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดอย่างบางคนเขามีงบ มีทุน มีทรัพย์ เขาก็อาจจะตุ้มเดียวจบเลยก็มีนะครับ เพราะนั่นนี่นี่คือสิ่งที่ REVO มอบมาให้เป็นแบบนี้เลย เพราะนั้นสำหรับคันนี้ราคานะฮะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝากไว้ในหัวจิตหัวใจด้วย ฝากไว้ในให้เป็นตัวเลือกด้วยกขคงหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ บี ซี อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ขอเน้นย้ำนะฮะสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ดูคลิปอ่านมานะครับ จอง สามร้อย เงินสดกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันเต็มถัง ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ใครที่สนใจ สี่ ประตูตัวเตี้ยคันนี้ add ไลน์ใต้ล่าง หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมาได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวมาที่ร้านเราไปทดลองขับกัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ